ตนทำดีตนละกิเลสไปได้เท่าไหร่ตนก็พ้นทุกข์ไปได้เท่านั้น ถ้ามีโอปนยิโกน้อมเข้ามาอย่างนี้ได้มันก็ไม่ไปผูกพันกับใคร เราก็ ผูกพันกันตั้งแต่ภายนอก เรื่องการช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันไป เท่านั้นเอง แต่ภายในจิตใจไม่ได้ไปผูกพัน กับใคร มีแต่ผูกพันอยู่กับความดีความจริง ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองนี่ ตนเองรู้จริงอย่างไรก็รักษาความรู้จริงอันนี้ไว้ อย่าให้มันเสื่อมนี่ อย่างนี้แหละท่านจึงเรียกว่า คนมีภาวนา มีสมาธิด้วยมีปัญญา รู้แจ้งทั้งดีทั้งชั่วตามเป็นจริง รู้แจ้งแล้วไม่ยึดถือ ไม่ยึดมั่น